สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายกันนะครับ เล็กๆน้อยๆเพื่อสุขภาพครับผม มาทำกันเลย
ก็เนื่องด้วยเมื่อก่อนเนี่ยครับ ผมมีอาการปวด ตามข้อ หัวไหล่ ตามข้อพับข้อขาต่างๆ ทีนี้พี่สาวก็เลย ส่งคลิปวิดีโอ ดูใน YouTube คุณหมอท่านแนะนำ ให้ ออกกำลังกายบ้าง เพราะว่า เราอายุมากขึ้น ร่างกายตามหัวไหล่ตามข้อ พับต่างๆนี้มันก็ หมดไขมันหมดน้ำมัน ฉะนั้น มันอาจจะมี หินปูนหรืออะไรไปเกาะที่ตามหัวไหล่เรา ซึ่ง มันก็เป็นผลจากอายุเรามากขึ้นนะครับ ผมก็เลยลองทำตามดูทีแรกผมก็ไม่เชื่อ ทีนี้ ทำไปทำมา เป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือน 3 เดือนขึ้นไปเนี่ย อาการก็เริ่มรู้สึกว่าจะดีขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อมาผมก็ทำมาเรื่อยๆ วันหนึ่งก็ไม่นานนะครับ วันหนึ่งก็ ตกอยู่ประมาณ รวมๆทั้งวิ่งด้วยก็จะตกประมาณชั่วโมงนึง แต่ว่าทำในแต่ละท่านี่ก็ไม่นานครับ ประมาณท่าละ 20-30 ครั้งก็แล้วแต่ ก็รู้สึกว่าอาการปวด ตามหัวไหล่ ตามข้อพับต่างๆค่อยๆลดลงนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน เมื่อก่อนผมก็คิดว่าการออกกำลังกาย มันไม่จำเป็น แต่ ในเมื่อมัน เจ็บมันปวดขึ้นมา เราก็เลยต้องลองทำดูครับ ใครไม่เป็นกับตัวนี้จะไม่รู้ ว่า เวลาเราเดินมันเหมือนกับ ข้อต่อมันจะหลุดออกมา คนที่อายุยังน้อยอาจจะยังไม่เคยเป็นนะครับ แต่คนที่อายุ เริ่มมากขึ้น ก็จะเริ่มมีอาการแล้วครับ ฉะนั้น ผมก็เลยลองทำตาม ก็รู้สึกว่าได้ผลครับ ได้ผลดี ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ให้ทุกๆคน ที่ดูอยู่ก็ได้ลองทำตามดูนะครับ ถ้าใครมี อาการอย่างที่ผมเป็น ไม่ต้องทำเยอะครับ ทำวันหนึ่งก็ 10-20 นาทีแล้วแต่ความสะดวก นี่เรามาทำงานอยู่ต่างประเทศ พื้นที่ก็ไม่ค่อยมีก็ใช้พื้นที่ว่างในห้อง ทำ วันหนึ่งก็ช่วงก่อนทำงานบ้าง หลังเลิกงานบ้างก็แล้วแต่ ก็รู้สึกดีขึ้นครับดีขึ้น อยากให้เพื่อนลองทำตามดูนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ สะบัดแข้งสะบัดขาสะบัดแขน ข้างนี้ก็จะยกขา ก็ดีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตรงขาพับ มันจะเวลาเราเดิน เหมือนกับมันจะหลุด แล้วก็มีอาการปวด ตอนนี้ก็ไม่มีอาการนะครับผมทำมา2 ปีแล้ว แต่มาทำงานอยู่ที่นี่ เมื่อก่อนคิดว่า เราทำงาน มันก็เหมือนออกกำลังกายไปในตัว แต่คิดดูจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ย เราใช้พลังงาน ในร่างกายเรา เราใช้พลังงานเราไปหมด แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันฝึกให้ร่างกายเนี่ย แข็งแรงขึ้น พร้อมที่จะทำงาน ตอนนี้ก็แขนก็รู้สึกมีเรี่ยวแรงขึ้นมา ไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนครับ ลองทำดูได้นะครับ ตอนทำ อาจจะพากไม่ได้ก็เลยต้องมา พาก สด หลังจากทำไปแล้วครับเพราะว่าตอนทำมันจะเหนื่อย แล้วจะคุย ฟังจะไม่รู้เรื่อง นี่ครับก็ทำท่าละประมาณ 20 ครั้งครับ โดยประมาณ ก็นับในใจไป แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องให้เหนื่อยมากครับเหนื่อยมากเดี๋ยว ร่างกายเราก็จะเจ็บปวดขึ้นมาอีก คนที่ทำใหม่ๆ อาจจะเริ่มแค่วันหนึ่งสัก 5 ครั้ง 10 ครั้ง ถ้าทำชินแล้วก็ อาจจะเพิ่มจำนวนเยอะขึ้น แต่อย่าทำมากจนเกินไปนะครับ ดูร่างกายเราด้วย ถ้าร่างกายเราทนไม่ไหว เราก็จะ ปวดมากกว่าเดิมครับ ไม่เป็นผลดี ฉะนั้นค่อยๆทำไปวันละเล็กวันละน้อย วันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวก็จะรู้สึกดีขึ้นครับ ท่านี้นะครับบริหารพุงหน่อย ถ้าใคร มีพุงอยากจะลดพุง ก็ แนะนำท่านี้เลยครับ ช่วยได้จริงๆ ใครอยากจะมีซิกแพค ให้หน้าท้องดู สวยงาม ไม่มีพุงย้อย ทำได้ครับ ทำใหม่ๆก็อาจจะมี การปวดหน้าท้อง บ้าง แต่ก็อย่าไปทำเยอะครับทำ แค่ เรารู้สึกว่าไม่ทรมานตัวเอง แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวน ไป วันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวมันก็จะได้เยอะเองครับ แล้ว เรามาสังเกต หน้าท้องเรา ดูได้ ไม่นานนะครับ ไขมันบริเวณหน้าท้องก็จะหายไป จะเห็นกล้ามเนื้อขึ้นมา คนที่อายุมากขึ้น การเผาผลาญของร่างกาย ก็จะมีน้อยลง เราจึงต้องอาศัยการบริหารร่างกาย ควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้การบริหาร ช่วยเผาผลาญในบางส่วนของร่างกาย เพราะว่าการทำงานในแต่ละวัน บางทีเราก็ใช้แขน มาก บางวันเราก็เดินมาก ก็ปวดขา มันไม่ใช่การออกกำลังกายเท่าไหร่ เราต้อง บริหาร ส่วนต่างๆของร่างกาย อย่าทำเยอะนะครับ เอาแค่พอเรารู้สึกว่าสบาย ตัว ออกกำลังกายนี่ก็ เพื่อนเขาซื้อมาเยอะแล้วเราก็ ไปกับเขา คือผมไปเข้าฟิตเนสบางคนเพื่อนที่ เขาก็ไปเข้าฟิตเนสกัน เครื่องหนึ่งก็หลายตังค์อยู่พอสมควร เราก็คิดในใจว่า เครื่องเรามันไม่ใช้เราก็ใช้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม